พือ FC เคยได้ยินบ่คะ พือ เอามาพือเบิ่งดู สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไท วันนี้เราอยู่ที่โคกหนองนา แล้วมินจะพาทุกคนนะคะ มาเรียนรู้ภาษาภูไทกันดีกว่าค่ะ EP นี้นี่ 50 กว่าๆ แล้วเนาะ แต่ว่าอีหล่าก็บ่แน่ใจว่า 50 กว่าๆ เท่าใด แต่ว่ามื้อนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะ เอาแบบคำศัพท์บ่ยากปานเลอละกันนะคะ เอาคำง่ายๆ เนาะ คำแรกเลยก็คือคำว่า พือ FC เคยได้ยินบ่คะ พือ เอามาพือเบิ่งดู คือสมมุติว่า นี่นะคะ คือแบบว่า นี่ เอามาพือเบิ่งดู เอามาพือเบิ่งดู ประมาณนี้นะคะ พือ เอามาพือเบิ่งดูนี่ พือเบิ่ง เฉลยเลยก็แล้วกันเนี่ย FC ฮู้อยู่บ่คะว่าพือคือหยัง ก็จะแปลว่าสะบัดนะคะนี่ แปลว่าสะบัด พือ แปลว่าสะบัดนะคะ พือเบิ่งดูก็คือแปลว่า ลองสะบัดดูซิว่าเป็นยังไง จั่งซี้นะคะ พือเบิ่ง แล้วก็คำที่สองค่ะ คำที่สอง คำว่า เท่งหรือยัง สมมุติว่าเรากำลังติดใบไม้นี้ใส่ฝาเฮือน แล้วก็ถามว่า มันเท่งหรือยัง FC ลองเดาเบิ่ง เท่งหรือยังนี่สิบ่ได้ถามถึงเวลา บ่ได้ถามถึงเวลา FC ลองเดาเบิ่งว่าสิแปลว่าหยัง เท่งหรือยัง ไหนพี่ FC เบิ่งดูว่าอีหล่าติดตรงนี้นี่มันเท่งหรือยัง ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะคะ เท่งหรือยังนะคะ ก็คือแปลว่า ตรงหรือยัง ก็คือสมมุติว่าอีหล่าติดใบไม้ตรงนี้มันตรงหรือยังคะ จั่งซี้นะคะ ติดใบไม้ตรงนี้ตรงหรือยัง ก็คือถ้าเป็นผู้ไทยจะถามว่า เท้งหรือยัง ติดตรงนี้เท้งหรือยังนะคะ แต่ว่าถ้าแปลเป็นไทยก็คือติดตรงนี้ตรงแล้วหรือยัง ประมาณนี้ เท้งหรือยัง แปลว่าตรงหรือยังนะคะ คือคำว่าเท้งตรง <laughs> คำว่าเที่ยงตรงนี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดผู้ไทยจะเท้งหรือยัง เบิ่งให้แน่ ประมาณนี้ค่ะทุกคน มาคำที่สามค่ะ คำที่สามเนาะ ก็คือคำว่า เดี๋ยวอีหล่าขอไปเลาะหลิ้นก่อนเน้อ เลาะหลิ้น ไหนสิลองเดาเบิ่งว่า เลาะหลิ้นนี่แปลว่าหยัง มื้อนี้ยืนตากแดด ไปเลาะเล่นก่อนเน้อ อีหล่าถอยไปก่อนเน้อ จั่งซี้ อีหล่าไปหยัง เลาะเล่นตากแดดก่อนเน้อ เลาะหลิ้น เลาะหลิ้น <laughs> เลาะหลิ้นตากแดดก่อนเด้อ ประมาณนี้ค่ะ เลาะหลิ้นนะคะ ก็จะแปลว่า เลาะหลิ้นนะคะ จะแปลว่า ไปเดินเล่นนะคะ หรือว่าไปเลาะซื่อๆ นะคะ ไปเดินเล่น ไปย่างกินลมชมวิวประมาณนี้ ถ้าเกิดผู้ไทยจะเป็นเลาะหลิ้นนะคะ เลาะหลิ้นนะคะ ถ้าภาษาไทยก็แปลว่าเดินเลาะ ประมาณนี้ค่ะ เอามาทีนี้มาคำที่สี่ คำที่สี่ก็คือคำว่าแป๋น เหลียวไปข้างหลังอีหล่าคือแป๋นแท้นะคะ FC ลองเดาเบิ่งสิแปลว่าหยัง แป๋นนะคะ ก็คือแปลว่าสะอาด หรือว่าไม่รกนะคะ ก็คือแป๋นเลิศเติดอยู่นะคะ ก็คือรู้สึกว่าสะอาดบ่รกประมาณนี้ เอา วันนี้มาสี่คำสั้นๆ นะคะ จะมีคำว่าแป๋น แป๋นก็คือสมมุติข้างหลังนี้ ถนนนี้คือแป๋นแท้ ก็คือแปลว่าบ่รก แล้วก็สะอาดนะคะทุกคน แล้วบัดนี้คำที่สองเนาะ คำว่า เถงหรือยัง เถงหรือยังก็คือแปลว่าตรงหรือยังนะคะ เถง ณ ที่นี้นี่ใช้ในกรณีที่ถามว่ากำลังติดนั่นติดนี่ แล้วถามคนอื่นว่า เถงแล้วบ่ มันเถงหรือยัง บ่ได้ถามเวลา เป็นการถามว่าติดอันนี้ตรงหรือยังเนาะทุกคน มาบัดนี้คำที่ 3 คำที่ 3 ก็คือคำว่าเลาะหลิ้นนะคะ เลาะหลิ้นก็คือแปลว่าเลาะเล่นไป เลาะหยัง เลาะกินลมชมวิว เป็นการเลาะเล่นไป คำที่ 4 ค่ะ ก็คือคำว่า นี่ พือ พือก็คือแปลว่าสะบัดนะคะทุกคน วันนี้มาสี่คำสั้นๆ นะคะ มาฝากพี่ FC เนาะ มื้อนี้เราก็อยู่ที่คลองหนองนาของเราเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่สวนยางข้างหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ได้เวลาขอตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปเด้อ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย